รถหกล้อคันหนึ่งค่ะมันหมุนเองแล้วมันหมุนถอยหลังวนอยู่บนถนนแบบนั้น10 กว่านาทีค่ะ ทุกคนงงไม่มีคนขับอยู่บนนั้นนะคะแล้วก็ถอยหลังแล้ววนเป็นวงกลมวนเป็นวงกลมอยู่อย่างนี้
เออมันหมุนทำไมมันหมุนสักขนาดนั้นล่ะ
แล้วบนถนนนะยังมีรถคันอื่นอยู่นะคะเห็นไฟตรงนู้นไหม ก็ไม่กล้าขับผ่านมาเพราะไม่รู้ว่ามันจะเสียหลักมาโดนเราไหมหรืออะไรไหมคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ถ่ายภาพเหตุการณ์เอาไว้นะคะว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรบางคนล่ำลือไปถึงขั้นว่าโหเป็นอาถรรพ์ถนนอาถรรพ์ที่เกิดเหตุอะไรหรือเปล่าคนงานมาไม่บวงสรวงอะไรหรือเปล่าล่าสุดทีมข่าวตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ทราบข้อเท็จจริงแล้วนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนเช้าผู้สื่อข่าวไปดูรถหกล้อถอยหลังหยุดเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้มีใครไปหยุดไม่ได้มีส้มไปหยุดมันหยุดเองค่ะแล้วก็มาจอดไว้อยู่ริมทางสาเหตุเนื่องจากว่า ตอนนั้นเนี่ยคนงานเขามากับรถคันนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บคนงานก็ลงจากรถแล้วก็จะมาตีเส้นจราจรแต่ว่ารถคันนี้คนขับเปิดไฟกระพริบไว้ เสียบสวิตช์กุญแจแล้วเปิดสวิตช์กุญแจไว้เกียร์ถอยหลังก็เข้าค้างเอาไว้แล้วมันมีรถเก๋งสีดำคันนึงขับมาชน
อืม
แล้วเหมือนเครื่องยนต์มันสตาร์ท แล้วพอมันเข้าเกียร์อาค้างไว้อะมันก็หมุนถอยหลังถอยหลังถอยหลังเป็นวงกลมแบบนั้น10
ครับ
กว่านาทีค่ะแล้วรถมันก็หยุดดับไปเองไม่มีใครบาดเจ็บนะคะหมายถึงคนงานตรงนั้นนะเพราะว่าเขากระจายตัวแยกออกมาก่อนมีเพียงแค่คนที่ขับรถเก๋งสีดำที่มาชนท้ายรถหกล้อเท่านั้นที่บาดเจ็บถูกพาส่งรักษาที่โรงพยาบาลแล้วส่วนรถสีดำก็ยังจอดอยู่เกิดความเสียหายตรงบริเวณข้างหน้านะคะซึ่งทางตำรวจบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะไปสอบปากคำผู้ควบคุมงานรับเหมาก่อสร้างคนทาสีพยานแวดล้อมเพื่อทำสำนวนสรุปหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุอย่างละเอียดอันนี้เป็นตามขั้นตอนทางคดีนะและถ้าหากว่า
อืม
ทางที่ผู้รับเหมาจอดมันเป็นจุดห้ามจอดหรือทำผิดกฎจราจรทำไม่เรียบร้อยก็จะดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปค่ะ ก็ต้องไปดูนะว่าการจอดรถแบบนี้จอดโดยประมาทหรือเปล่าเพราะว่าภาพตอนแรกไอ้จุดจอดไม่ได้มีใครถ่ายไง
เออ ครับ อืมๆ
มาถ่ายตอนที่มันหมุนหมุนหมุนไปแล้วสุดท้ายไม่ใช่ผีสิงหรืออาถรรพ์รถหกล้ออะไรนะคะ หัวหน้าคนขับรถอะเสียบสวิตช์ค้างไว้แล้วเข้าเกียร์
เข้าเกียร์ไว้
R พอมีรถคันหลังมาชนปึ้งมันก็ปึ้ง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 เป็นไปด้วยเครื่องยนต์เนี่ย
ครับแต่ว่าคือเราก็สงสัยอย่างหนึ่งว่า จอดรถแบบนี้ทำไมถึงต้องไม่คือบิดกุญแจเปิดบิดกุญแจไว้อะแต่ว่าแค่ไม่ได้สตาร์ทเท่านั้นเองแต่เปิดสัญญาณเปิดไฟเอาไว้แล้วก็เข้าเกียร์ไว้
ค่ะ หรือเขาคิดว่าทาสีแป๊บเดียวแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับอย่างนี้หรือเปล่า
ก็จอดรถก็ดึงเบรกมือไหมแค่นั้นดีกว่าไหมแต่ก็ยังดีนะคือลองคิดถึงสภาพว่าถ้าเขาไม่ดึงเบรกมือหรือไม่เข้าเกียร์ไว้เนี่ยพอโดนชนปั๊บแล้วรถมันพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อนกำลังทาสีอยู่อันนี้ก็เราคิดในแง่ดีเนาะก็ยังปลอดภัย
ก็ใช่ ค่ะ